สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมุนไพร DIY นะคะ วันนี้เจอก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับยาย้อมผมจากธรรมชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาผมหงอก ผมขาวนะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหาผู้ที่ใช้สารเคมีในการย้อมผมไม่ได้ หรือใช้ยาย้อมผมนานๆ แล้วกลัวจะมีสารตกค้างในร่างกาย วันนี้นะคะเจอก็จะพามารู้จักกับสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถให้สีแล้วก็ทำเป็นยาย้อมผมได้เจอจะมาสอนสูตรประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือการนำเทียนกิ่ง เทียนขาวหรือว่าเทียนย้อมนะคะ สามารถนำมาย้อมผมให้เกิดสีได้นะคะ ซึ่งอัญชันเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นสรรพคุณที่บำรุงในเรื่องของเส้นผม ให้ผมดกดำนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยสารเอนโทไซยานินที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยเนาะ ส่วนประกอบแรกนะคะก็คือเทียนกิ่งนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง2ชนิดทั้งดอกแดงแล้วก็ดอกขาวนะคะ โดยวิธีการคัดเลือกก็ง่ายๆเลย เราจะคัดเลือกที่ใบเพสลาดนะคะ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งใบสดแล้วก็ใบแห้งนะคะ ใบสดเอามาปั่น ใบแห้งเอาตำๆเป็นผง แล้วก็ผสมกับน้ำใช้พอกผมได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะคือดอกอัญชันนะคะ เป็นสรรพคุณที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ มักอยู่ในพวกแชมพูสระผมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมได้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ ให้ผมเกิดใหม่เนี่ยมีดกดำแล้วก็สวยยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็รูดใบเทียนกิ่งออกก่อน แล้วก็นำอัญชันนะคะ มาปั่นรวมกับน้ำนะคะ ใส่อัญชันลงไปประมาณ1กำมือนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เทน้ำลงไปนะคะ เราจะทำการปั่นน้ำอัญชันกัน เราก็เริ่มปั่นกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาเทแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางกันนะ จากนั้นนะคะเราก็จะบิดนะคะ ให้น้ำเนี่ยมันออกมาจนหมดเลย เราก็จะเอาน้ำคั้นดอกอัญชันที่ได้เนี่ยแหละค่ะ มาปั่นกับเทียนกิ่งเนาะจะเทน้ำลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เทียนกิ่งลงไป สัดส่วนที่ใช้นะคะก็ใช้ประมาณเท่าๆกันนะคะ หรือว่าเทียนกิ่งจะมากกว่าก็ได้ เพราะปกติแล้ว อัญชันมันก็ไม่ได้ทำให้สีเข้มขึ้นมากกว่าเก่าสักเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปั่นให้ละเอียดเลย เท่านี้นะคะเราก็ได้ยาย้อมผมจากธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว นี่อันนี้ปั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่มันก็จะมีลักษณะเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้เลย นี่ค่ะได้เป็นยาย้อมผมจากธรรมชาติ ด้วยต้นเทียนกิ่งผสมกับดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยววันนี้เจือกจะกลับไปย้อมผมให้คุณยายที่บ้านนะคะ แล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เห็นไหมคะว่าต้นเทียนกิ่งเนี่ยสามารถย้อมผมหงอกจากผมสีขาวให้กลายเป็นผมสีน้ำตาลอมแดงได้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะหลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยบริเวณที่เป็นผมขาวเนี่ยก็จะติดสีนะคะ แต่ก็จะไม่ใช่สีดำเลยนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงๆหน่อยนะคะนี่ก็เป็นสีของต้นเทียนกิ่งนะคะ เรียกได้ว่านึกว่าถอยหลังอายุยายไปอีก 20 ปี รู้สึกให้ยายวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวิธีการง่ายๆวันนี้เนาะก็เป็นวิธีการสำหรับการทำยาย้อมผมจากธรรมชาตินะคะ ด้วยต้นเทียนกิ่งนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้นะคะ เป็นสมุนไพรตัวอื่นก็ได้ใช้ใบหมี่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมได้เหมือนกันนะคะ ในตอนหน้าเนี่ยเจ๊กจะนำสมุนไพรอะไรมา DIY ก็อย่าลืมติดตามได้ในเพจ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรหรือว่าอภัยภูเบศร YouTube Channel นะคะ กดไลค์กันหรือยังถ้ายังไม่กดอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ